เกณฑ์ดวงชะตาคนเกิดปีฉลู ราศีกุม สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีฉลูและอยู่ในราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่การเปลี่ยนเพราะอารมณ์ ฉลูคือพลังของความอดทน ความอึด และความมั่นคง กุมคือราศีแห่งความคิดใหม่ อนาคต และอิสระ เมื่อสองพลังนี้มารวมกัน ปีนี้คุณจะไม่เปลี่ยนแบบหุนหัน แต่จะค่อยๆ ขยับอย่างมั่นใจและมีแผน นี่คือปีที่คุณจะเริ่มคิดไกลกว่าที่เคยคิด แต่ยังยืนอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคง การงาน การงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนเกิดปีฉลู ราศีกุม จะเด่นเรื่องการวางระบบ การปรับวิธีทำงาน และการใช้ความคิดมากกว่าพลัง คุณอาจเริ่มรู้สึกว่างานแบบเดิมๆไม่ตอบโจทย์ อยากทำงานที่ใช้สมอง ใช้ไอเดีย หรือมีอิสระมากขึ้น ใครทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่ งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ออนไลน์ ระบบ หรือการทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ ใครทำธุรกิจ ปีนี้เหมาะกับการปรับโครงสร้าง เปลี่ยนรูปแบบ หรือขยายช่องทางใหม่ แต่ยังยึดความมั่นคงเป็นหลัก ข้อควรระวังคือ อย่าดื้อเงียบ ถ้าเปิดใจฟังความคิดเห็น คุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิด การเงิน การเงินปีนี้เป็นปีของเงินที่ได้จากความสม่ำเสมอ รายรับไม่ได้หวือหวา แต่มั่นคง มาจากงานหลัก งานเสริม หรือความสามารถที่คุณสะสมมานาน คนเกิดปีฉลู ราศีกุม มีเกณฑ์ได้เงินจากงานระยะยาว โปรเจกต์ต่อเนื่อง หรือการต่อยอดสิ่งเดิม รายจ่ายส่วนใหญ่มักเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น เทคโนโลยี อุปกรณ์ หรือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง ปีนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงหนัก แต่เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว ปลายปีมีเกณฑ์เงินเก็บชัดเจนแบบไม่ต้องลุ้น ความรัก ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเรื่องของความเข้าใจในความต่าง คนมีคู่อาจมีความคิดหรือไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมากขึ้น ถ้าเปิดใจคุยและให้พื้นที่กัน ความรักจะเติบโต แต่ถ้าคาดหวังให้เหมือนเดิม จะอึดอัดโดยไม่รู้ตัว คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ไม่เหมือนใคร มีความคิดแปลกใหม่ ฉลาด และคุยกันรู้เรื่อง ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากการเป็นเพื่อน การคุยงาน หรือโลกออนไลน์ ปีนี้รักต้องไม่ฝืน และต้องไม่ทิ้งความเป็นตัวเอง โชคลาภ โชคลาภของคนเกิดปีฉลู ราศีกุม มาในรูปแบบของโอกาสใหม่ อาจเป็นความคิดใหม่ คนใหม่ หรือช่องทางใหม่ที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่เด่นด้านเสี่ยงโชค โชคของคุณปีนี้คือการคิดต่างอย่างมีเหตุผล และกล้าลองในจังหวะที่เหมาะสม คนที่วางแผนดีจะได้เปรียบกว่าคนที่พึ่งดวง สรุปดวงปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้ไม่ใช่ปีของการเร่ง แต่เป็นปีของการขยับอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณใช้ความอดทนแบบปีฉลู ผสมกับวิสัยทัศน์แบบราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่คุณมั่นคงขึ้น คิดไกลขึ้น และมีอิสระทางชีวิตมากขึ้น ขอให้คนเกิดปีฉลู ราศีกุม เชื่อในแผนของตัวเอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ แล้วชีวิตจะพาคุณไป ไกลและมั่นคงพร้อมกัน